เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เสียงข้างนอกข้างนอกนี่มีเสียงดังโจวจ้าวเจียวจ้าวกันเหลือเกิน เดี๋ยวขอเปิดประตูไปดูก่อนโอ้จะกระตุกค้างอึกอะอะกะเออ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 อืม โอ้เรียบร้อยอันนี้น้องหมาป่าของเรานะครับนี่พอดีว่า มาดังควานนะครับผมช่วงเช้าๆมืดๆนะฮะก็เลยดักเก็บซะเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ต้องชี้แจงนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ Alpha สิบเก้า ครับ บี หนึ่งเจ็ดสาม นะครับน่าจะเป็นการปรับค่าต่างๆนะครับผมและยังไม่พอครับการอัปเดตครั้งนี้ครับมาด้วยความ มากเลยครับอ่ำคืออะไรครับเพราะเขาบอกว่าควรที่จะเริ่มเกมใหม่นะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะเจอค่า ค่าประสบการณ์หรือค่า point นะฮะค่า point ตัวนี้นะครับคิดว่านะฮะเท่าที่ผมอ่านและจับใจความเดาเอานะครับ พี โอ ไอ นะฮะก็คือไอ้ค่า point ตรงนี้น่าจะหายไปหมดนะครับพวกนี้ฮะที่เราอัพไปแต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูก็ยังไม่หายไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นไปก่อนนะครับว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เขาต้องบอกว่าควรที่จะเริ่มเกมใหม่นะครับผมไม้ตียุงครับเวอร์ชั่นนี้ยังไม่ได้ลองใช้ดูครับติดแล้วช็อตช็อตช็อตแต่ดึบแต่ดึบตึบตึบ เสียงล้มนี้มาก่อนนะครับตัวเพิ่งล้มทีหลังนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ย ในร้านนี้รู้สึกว่าจะมีพี่บี้ของเราเนี่ยตีอะไรสักอย่างข้างในนะฮะ โอ้ได้ยินเสียงดังตุกตักตุกตักตุกตักมาก ลองใช้ไม้ตียุงกับอีกตัวหนึ่งอ่า อือหือรู้สึกว่าโอ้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 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นชาร์จแล้วชาร์จแล้วนี่ช็อตช็อตตะดับตะดับตะดับตับตับ ตีแล้วมันดีวะเฮ้ย เฮ้ยของดีอยู่นะไม่ใช่ไม่ดี ตีได้แบบว่าสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะครับเอ่อเราก็ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันนี้อ๋อสวัสดีครับรู้สึกว่าจะเจอตู้เซฟด้วยอันนี้อะไรเนี่ยเป็นคุกเหรอหรืออะไรยังไงอืมตีตีก่อนครับเอาพี่บี้ออกมาสู่อิสรภาพก่อนเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงจากทางด้านข้าง เดี๋ยวเราวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราวันนี้ <laughs> ไม่ได้อัดมานานนี้รู้สึกว่าเกร็งๆขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะต้องหายานพาหนะแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหสองตัว ประดับบุญบารมีสองตัวฮะเอาไปเลยครับสองตัวจัดไปสองทีอันนี้ติดช็อตไปอีกหนึ่งตัวตายตายตายยังยังไม่ตายกว่าจะตายอุ้ยเฮ้ยอะไรเออโอ้โหคานกับพื้นไม่เห็นอืมหัวขาดไปซิเฮ้ยไม้ตียุงนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูแล้วรู้สึกตีได้เรื่อยๆนะฮะกิน stamina เบาดีไวด้วยนะครับ มาเลยครับ นี่ จัดไปเสียงเขาใส่ใหม่รู้สึก ดูทรงพลังขึ้นดูแบบอือหือเฮ้ยดูช็อตดีขึ้นอ่ะสวยครับสวยผมว่าไม่แน่นะฮะผมอาจจะ craft mod ของตัวเขาก็ได้นะครับรู้สึกว่าเราสามารถ craft ได้แล้วด้วยนะฮะ mod ของอ่า Stun Baton เนี่ยนี่ฮะเราสามารถ craft ได้แล้วครับผมน่าจะทำให้ ชาร์จไวชาร์จดีทำรุนแรงหรืออะไรสักอย่างแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนนะครับเฮ้ยผมว่าผมชอบว่ะไม้ช็อตยุงในเวอร์ชั่นนี้นะดีเหลือเกินอ่าเหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆคือมีตับกระสุนกับปืน เอ็ม สิบหก โอ้โหไม่ใช่ปืน เอ็ม สิบหก ปืน เอ เค สี่เจ็ด นะฮะ ทำไงดีเนี่ยอ่ะ scrap ไปเลยกันแล้วกันนะครับ คือของเต็มนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยของเต็มอันนี้เราอยาก scrap มากเลยอะคือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะกลับบ้านกลับบ้านเลยนะครับแล้วก็ ภารกิจที่เราคิดกันวันนี้นะครับคือไปหาหนังสืออ่านก่อนเผื่ออาจจะมีหนังสือทำจักรยานเราจะได้ไม่ต้องเสีย point ไปกับการอัพตัว skill นี้นะครับ skill สร้างรถอะไรอย่างเงี้ยดูดิกว่าจะสร้างได้มันต้อง intellect สองเนี่ยเราใส่แว่นตาแล้วก็ใช้อ่า buy ในการซื้อนะฮะซื้อไอ้ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า อ่าเผื่ออาจจะเจออ่าหนังสือทำจักรยานไงเราจะได้ไม่ต้องแบบ เสีย point ไปใช่เหตุนะฮะเราจะเน้นสายนะครับลอบสังหารนะครับเราจะเอาให้เต็มก่อนเป็นอันดับแรกอย่างอื่นเนี่ยค่อยว่ากันนะครับอืม ระดับห้ามีมาเยอะเหลือเกิน ส่วนจะสำรวจตรงนี้ไหมอืมผมอยากสำรวจอยู่นะอาคารหลายๆหลังที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อกันดีเหลือเกินเนาะ ร้านปืนอยากเข้าจังเลยอ่ะ คือคิดไปคิดมายังไม่เข้ากันแล้วกันเพราะเดี๋ยวคือของมันเยอะไงถ้าของเยอะแล้วเรายังไม่มีจักรยานยังไม่มีพาหนะอย่างเงี้ยมันก็เสียดายเนาะดูดิ อาคารมันติดกันหลายหลังเลยอ่ะคือถ้าเกิดประจนทีนี้ก็คือทั้งหมดนี่แน่ช็อตช็อตแต่ดับแต่ดับ เอาเข้าไปสิครับน้องไม่ได้ใส่เสื้อผ้าน้องเลยช็อตนะฮะ ช่วงนี้รู้สึกขาดตังค์มากเลยครับก็เลยช็อตอีกนั่นแหละครับมุกอะไรเนี่ยนี่แน่คุณพี่นักธุรกิจขอยืมตังค์ได้ไหมช่วงนี้ขาดตังค์เหลือเกินขาดทรัพยากรขาดเงินเดือนเงินเดือนยังไม่ออกเลยวี คือแบบว่าอุตส่าห์คิดเอาไว้นะจะได้เล่น Harvest Moon นะครับระหว่างที่เราเขาอัปเดตนะครับแหมอัปเดตมาซะก่อนเราก็เลยมาเล่นเกมนี้กันก่อนนะครับร้อนร้อนเหลือเกินนะฮะใน part ที่แล้วเราถอดชุดใน part นี้เราไม่ถอดชุดแล้วครับอ่าอ่านคอมเมนต์มา <laughs> คือค่าชุดมันก็มีค่าต้านทานความหนาวกับต้านทานความร้อนอยู่แล้วว่าง่ายๆคือใส่ชุดหนาขนาดไหนถ้าเกิดต้านทานความร้อนมันมีสูงก็ใส่ได้ใส่ไปเถอะ <laughs> <sighs> คืออะไรวะเนี่ยตะกะเกมนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะฮะ ไปส่ง quest คุณเจนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านหนังสือนะครับโอ้มันก็ยังมีกระตุกอยู่นะเกม อือก็คงจะต้องทนเล่นกันไปนะท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยครับ ทนดูกันไปนะครับ เกมกระตุกอย่างนี้ ดูได้อย่างไรเนี่ยพี่ได้ครับดูได้ครับ มันไม่ได้กระตุกถึงขั้นขนาดที่ว่าแบบทุกๆวินาทีไง มันแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปอะไรอย่างนี้แล้วก็พออนุโลมให้ได้อยู่อะไรประมาณนี้นะอะไรอะไรเสียงอะไรวับวับวับไปเลยครับพี่ ผมไม่ยุ่งกับพี่แล้ว มาถึงแล้วนะครับสำหรับ trader คุณเจนะสวัสดีคุณเจนไม่ได้เจอกันนานเลยยังยังยังไม่ได้เจอตัวแป๊บหนึ่งผมเคลียร์พี่บี้หน้าร้านคุณเจนกันก่อนนะฮะเป็นพี่บี้สวม hood นะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ผมอยากรู้ว่าเขาเข้าไปในบ้านของคุณเจนได้ไหมนี่นี่เดินเข้ามาเดินเข้ามา ผมอยากรู้มากเลยครับ เดินเข้ามาได้หรือเปล่า ได้ไหมฮะโอ้โหโอ้โหอะไรนะฮะติดกันติดเอ่อเอ่อท่าสวยมาก อะไรครับเนี่ย ติดอะไรลูก คือติดกำแพงอากาศเหรอครับ ลูกเดินเข้ามาไม่ได้นะฮะ <laughs> อยากรู้ไงว่าซอมบี้เข้ามาใน trader ได้ไหมนะฮะ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากหา safe zone ในเวลากลางวันเนี่ย เอาเลยนะครับ นี่ผมตั้งไอ้เครื่องนี้ด้วยครับ มันมีจุดบอกเราด้วยอ่ารู้สึกนั่นใน part ที่แล้วนี่เราตั้งไม่ได้บอกท่านผู้ชมไว้นะครับ นี่เครื่องกระแทกซอมบี้กับกระแทกอกกระแทกใจ เดี๋ยวเอาไว้รอคืนนี้ไม่ใช่คืนนี้คืนที่ สิบสี่ ก่อนนะฮะ เก็บของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาคุณเจนกันนะฮะ โอเค เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหาคุณเจนนะ เดี๋ยวผมขอหาชิ้นส่วนประกอบก่อนนะฮะ ตัว Stun Button เนี่ย ตัว mod ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเกิดว่าเราได้มาครับ ต้องการ Steel ห้า Duct Tape ห้า Electronic Part สิบ แล้วก็ Mechanic Part อีก ห้า อ่า Oh my god เอ่อเหล็กอ่าฮะเรามีอยู่ครับ รับรองว่าใช้ได้แน่นอน ที่เหลือเดี๋ยวเราไปงัดกันเอานะฮะ เอ๊รู้สึกว่าจะต้องโห ไม่มีเลยเหรอครับเนี่ย Mechanical นะโหยอ่านชื่อยากกันเหลือเกิน ไอ้สองชิ้นนี้เรายังไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องอืมเอาประแจไปงัดด้วยนะฮะ ประแจเรามีอยู่อันนึงระดับหนึ่งกากากโบเบโบเบนะฮะ เดี๋ยวเอาไปงัดกันดีกว่าครับ แล้วก็เอากาวมาสองครับหนึ่ง สอง บวกกับอีกผ้าครับ อ่า เสียงเครื่องบินรำคาญมากเลยนะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไกลซะด้วย อือสามารถ craft duct tape ได้นะครับ จากตัวเองนะฮะ อีก สอง อันเป็น ห้า อัน โอเค คุณเจน เที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว ร้านหนังสือยังไม่ได้ไปเลย คือแค่เดินมาก็กินเวลาเยอะมากครับผมถึงอยากได้ยานพาหนะนะครับสองวิธีที่เราจะได้ยานพาหนะคือ หนึ่ง อ่านหนังสือและเอาบูปินมันมา สอง คือไปในสถานที่ที่มันมีรถเยอะๆ อย่างเช่นปั๊มน้ำมันหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสเจอนะครับ โอกาสนะฮะเจอนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าเจอเลยนะครับ อาจจะเจอพวกหนังสือรถหรือไม่ก็อาจจะเจอรถเป็นคันเลยก็เป็นได้ หรือ เปล่าคุณเจน
Good job.
Good job โอเคฮะ
I knew you could do it.
คุณเจนขอบคุณมากครับ ระหว่าง Iron Pickaxe Iron Pickaxe หาได้ครับไอ้ First Aid Kit ก็หาได้ครับ แต่ First Aid Kit หายากกว่านะฮะ เอา First Aid Kit เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา restock ในวันที่ สิบหก รู้สึกว่าของจะรีใหม่แล้วด้วยนะครับ ชุดเกราะทหารเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มากครับ คุณ level up หนึ่งเลเวลโอเค ขอบคุณมากครับ อตอนนี้ผม อยากได้ชิ้นส่วนมากเลยอะในการ craft โอ้โห button มีไข่ต้ม เฮ้ย โอ้โห มีเบคอนแล้วก็ไข่ ดีฮะ ซื้อหน่อย <laughs> คือช่วงที่เรายัง craft อะไรไม่ได้ มันเป็นสิ่งอะไรที่โอ้โหไปหมดนะฮะ แต่พอเรา craft ได้ปุ๊บ แอะคุณเจนขายอะไรอะกากจัง <laughs> Spear Hunter ไม่เอาครับ ยังยังไม่ชอบ craft ระเบิดไม่ชอบครับ ยังไม่เอาครับผม เราขายของไปเลยดีกว่าครับ เท่าที่มีครับ ปืนไทยประดิษฐ์ระดับหกเราขายไปเลยฮะ เราไม่เอาแล้วครับ ระดับสี่ก็ขายไปครับ ชุดเกราะก็ขายไปเลยครับผม กระเป๋าตังค์เล็กๆน้อยๆขายไปให้หมดฮะ มีอยู่ หมื่นห้าพัน คุณเจนไม่ค่อยมีของดีเลยนะครั้งนี้เนี่ย คุณเจนน้อยมากของดีของคุณเจน เพราะฉะนั้นเอานี่ เอาผงดินปืนมาละกันนะฮะ ถือว่าเป็นของดีสุดแล้วสำหรับคุณเจนเนาะ ผมดูก่อนว่าคุณเจนจะให้ quest อะไรน่าสนใจบ้าง tier สองเหรอฮะ ใกล้ที่สุดนะฮะ เป็นการขุดสมบัติ ขุดสมบัติของ tier สองเรายังไม่เคยทำเนาะ
We always need someone.
อยากรู้ เหมือนกันว่าใน
Oh, this is a dangerous one.
สมบัติ tier tier สองนี้จะเป็นยังไงนะฮะ tier หนึ่งเราเคยแล้วไง หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะงัดรถงัดของสักเล็กน้อยนะครับ เอาชิ้นส่วนมา คันนี้เลยก็แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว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 อ๋อ คันนี้งัดไม่ได้ครับ คุณเจนจอง ไม่เป็นไรฮะ เราจะไป craft อุปกรณ์เสริมไม้ตียุงของเราก่อน รู้สึกว่ามันจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับ แถวๆนั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ด้านในจะมีโต๊ะ craft ที่สามารถใช้ได้อยู่ เราไปเคลียร์กันก่อนนะฮะ แล้วร้านหนังสือเราจะได้เข้าไหมนะวันนี้ วันที่ สิบสาม แล้วนะฮะ อาจจะไม่ได้เข้าเอ้ย โอเค ร้านหนังสือไม่ได้เข้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าวันที่ สิบสี่ ก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเอาไม้ตียุงให้รอดก่อนนะฮะ <laughs> ผมว่ากระตุกกด อืมกำลังจะชมว่ากระตุกน้อยลงนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะ cancel cancel คำพูดทันที ไม่เอาละกำลังจะชมเลยว่าเฮ้ยอัปเดตใหม่นี่กระตุกน้อยลง หรือว่าผมต้องเล่นใหม่มันถึงจะกระตุกน้อยลง ไม่เป็นไรครับ เราเล่นอ่าเราจะเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะแย่ขนาดไหน แย่ถึงขนาดที่เราจะต้องเริ่มเล่นใหม่หรือเปล่านะครับ มีอะไรที่แบบรู้สึกขัดใจหรือรู้สึกเฮ้ยเจอจุดที่มันแย่มากๆหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันฮะ ถ้าเกิดเล่นใหม่ในครั้งนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้าง map ใหม่แบบประมาณว่า generate เองสร้างเองหรือว่าจะยังไงดีนี่ผมกำลังคิดอยู่เลยนะฮะ เอาไม้ตียุงไปกินปะจ้ากระตุกโอ้โหกระตุกมาอยู่หน้าซอมบี้น่ากลัวนะคุณนะ ถ้าเกิดว่ากระตุกมาแล้วไปเจอกับซอมบี้พอดี แล้วมันก็โดนซอมบี้ตบพอดีอย่างเงี้ยนะฮะ ตบในตอนที่เรากระตุกแล้วเราไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยโผล่อีกทีนึงคือโอ๊ย stun แล้วนะครับ เจอซอมบี้กัดกินตายอย่างนี้ก็แย่เลยครับ เอ๊ะใช่หรือเปล่าทางนี้ รู้สึกจะใช่นะฮะ เหมือนจะเป็นโบสถ์หลังนี้แหละครับ ที่มันมีโต๊ะ craft ข้างหน้ามีอีกไหมครับ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เหมือนจะไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจโบสถ์กันละกันนะครับไม่เป็นไรครับหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วร้านหนังสือเราถ้าจะไม่ผิดในเวอร์ชันก่อนๆนี้น่าจะโอ้โหอยู่จุดที่เราอยากจะไปพอดีครับคืออยู่ประมาณนี้ครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะร้านหนังสือ อ่ะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราดูโบสถ์ก่อนกันแล้วกันนะครับน่าจะมีโต๊ะ craft ข้างในนะครับ ถามว่าพี่รู้ได้ไงอ่ะ ใน map อ่า <coughs> ใน map นี้นะครับสามารถไปดูวิกิพีเดียได้เนาะมันจะมีขึ้นมาหมดเลยนะครับว่าตรงไหนเป็นจุดไหนบ้างแต่มันจะมีในเวอร์ชันเก่าๆนะสิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเวอร์ชันสิบเก้าเนี่ยยังไม่มาครับยังไม่อัปเดต ก็เลยอิงจากเวอร์ชันสิบแปดนะครับแผนที่ใครอยากรู้ก็ไปดูในวิกิพีเดียเอาก็แล้วกันข้างหน้ามีกวางน้อยอยู่หนึ่งตัวนึกว่าเป็นหมา เอาละผมคิดว่าน่าจะมีนั่นแหละนะมันน่าจะมีนะฮะหลุมศพนี้แน่นอนครับทุกคนก็ได้พูดกันมาแล้วนะว่าข้าง อะไรอะ อะไรอะ ลุงลุงไปทำอะไรในนั้นเฮ้อ นึกอ้าวไม่โดนด้วยโทษโทษโทษ เอาใหม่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 อึ๊บ เอาโดนดินเฮ้ย ผมว่าโดนหัวแล้วเออคิดว่าโดนหัวแล้วนะตะกี้นี้ คุณลุงนี้แบบสุดๆจริงๆอันนี้ซอมบี้ตัวใหม่นะครับไม่ใช่ตัวใหม่หรอกตัวเก่าโมใหม่นะครับดูดีขึ้นนะฮะ เราไม่มีลูกธนูเลยนี่ปรากฏว่าเดี๋ยวเราจะตาย ตายเสียก่อนสิบดอกพอครับระดับนี้แล้วโอ้โหเอามาทำไมเยอะสิบดอกนี้ก็เหลือหลายเก็บได้หมดแล้วสิบตัวนะครับนี่ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมดูแล้วมันใช่เลยครับมันนอนอย่างนี้มันใช่เลยนะฮะ นั่นตัวนั้นอีกครับดีเขาไม่ตื่นนะเนี่ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะการ up skill ย่องเบาของผมนะครับ คืออัพมาเพื่อเป็นโจรโดยเฉพาะเลยนะฮะจังหวะนี้ ไม่จะ ไม่โดนไม่โดนเฉียวแขนคุณลุงดิคุณลุงไม่ตื่นอ้าวโดนแขนแขนลุงรับ damage แทนนะเนี่ยเฮ้ย แหมถ้าเกิดไม่โดนแขนนี่ตายไปแล้วนะ <laughs> รอบโบสถ์ก่อนครับสอยรอบโบสถ์ก่อนนะฮะมันต้องมีซอมบี้นอนอยู่ในหลุมอย่างแน่นอนเราเจอแล้วตัวหนึ่งมันต้องเจอไม่ไม่ไม่เจอไม่เจอมันต้องเจออีกนะฮะ ไม่เจอแล้ว หมดเจอกับน้องกวางโอเคเคลียร์แล้วใช่ไหมฮะเหมือนจะเคลียร์ โอเคครับเคลียร์แล้วก็เคลียร์เลยครับไม่มีอะไรแล้วครับ อ่าในหลุมฝังศพนะฮะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าบางหลุมมันมีกล่องทหารด้วยนะครับกล่องทหารเป็น กล่องที่ดีนะครับกล่องที่ดี <coughs> มันเป็นกล่องที่ให้ของดีนะครับแต่ในบางครั้งมันก็ให้ของเจ็บปวดหัวใจนะฮะ งัดรถก่อน ผมอยากได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเครื่องมือ เพราะว่าผมจะ craft อุปกรณ์เสริมไม้ตียุงนะฮะ อีกคันหนึ่งมีสองคันเรามาให้หมด part นี้เรามาเน้นในเรื่องของไม้ตียุงนะครับ โดยเฉพาะผมเอาเหล็กที่จะ craft มาด้วยหรือยังเนี่ย นี่ฮะเหล็กห้าอัน อ่า duct tape มีพร้อม เรียบร้อยครับ เอามาพร้อมแล้วครับ ขาดอย่างเดียวครับ นี่ขาดอีกตัวนี้ครับ ว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ หน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนปลั๊กไฟอะไรอย่างนี้ อยากรู้ว่ามันจะแรงไหม มันจะดีไหม เดี๋ยวเอาไว้ดักเก็บซอมบี้ที่นอนอยู่กับพื้น ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ได้หม้อน้ำมาด้วยครับ ให้อ่าให้ทองเหลืองดีมากครับหม้อน้ำมาแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ นี่ครับ ได้มาแปดชิ้นแล้วครับ อันนี้ได้มาสองอยู่เลย อยากได้ อยากได้เยอะๆ เพราะฉะนั้นเอามาเยอะๆเลยน้อง พี่ขอน้องงัดตูดรถอาจจะไม่เจอนะฮะ ต้องงัดหน้ารถครับ นี่ ส่วนกระบะเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้ารถ ได้มาสองอันเอง อันนี้ได้มาสิบสอง น่าจะ craft ได้หรือยังครับ button stun baton stun baton เราขาด โอ้โห ขาด <coughs> electrical part อ่า หวังว่าในโบสถ์คงจะมีนะครับ อืม ท่านผู้ชมแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะในโบสถ์ แน่ใจเหรอพี่ โบสถ์มันไม่น่าจะมีนะ อืม น่าจะมีอยู่ครับ เราต้องเชื่อครับ อย่างนั้นว่ามีนะครับ เราจะเข้าตีท้ายครัวโบสถ์นะครับ นะ อืม ท้ายครัวโบสถ์ก็ท้ายครัวโบสถ์ฟระมาเลย หวังว่าซอมบี้คงไม่ตื่นนะฮะ มาเลยครับ ตื่นหรือเปล่า วันนี้แสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นวันหยุดยาวสี่วันนะครับ แล้วก็แสดงความเสียใจกับทุกคนอีกเช่นกันที่ทำงานในวันหยุดครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะอ่า ตื่นหนึ่งตัว เฮ้ย ให้ของอยู่ครับ นี่ฮะ มีอุปกรณ์ มีกล่อง มีอะไรนะฮะ ในโบสถ์มีของแบบนี้ด้วยหรือ ก็ธรรมดาครับ อาจจะมีก็เป็นได้ครับ โอเค เรามาสำรวจไล่ทีละชั้นเลยนะครับ ทีละชั้นคืออะไรครับ อ่า ทีละที่นั่งนะครับผม เผื่ออาจจะมีซอมบี้นั่งดูเราก็เป็นได้นะครับ นั่งดู นั่งดูเลยนะฮะ คือไม่นอนครับ นั่งดูตัวนี้ตัวหนึ่งครับ เราจะ รู้ตัวไหมรู้ตัว ซอมบี้บอก นอนอยู่ดีๆ อะไรผ่านหลังไปวะ เราจะแวบไปครับ ซอมบี้ไม่รู้ครับ คือเล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่า เราเอาเป็นไม้ button บ้างดีกว่านะฮะ เปลี่ยนอาวุธแป๊บหนึ่ง ใส่กระสุนก่อนนะ พี่บี้อย่าเพิ่งตื่นนะครับ โอเค เราจะตีเขาแบบรุนแรงครับ สาม สี่ อุ๊ย นี่ ไม่ให้ตายด้วย โอ้โห อืมเว้ย เราไม่ได้อัพความแรงของไม้ button มา มันก็เลยตีไม่แรง เลยไม่ตายครับ ทีแรกขนาดคูณสามไปนะนั่นน่ะ มีตู้หนังสือครับ ให้อะไรดีๆบ้าง หนังสืออะไรเนี่ย ในการเก็บ ถ้าจำไม่ผิดเล่มนี้มันทำให้เราสามารถเก็บตะกั่วกับเก็บทองเหลืองได้ดีขึ้น จาก sink แล้วก็ประตูบ้านหรือเปล่าครับ plumbing sink กับ plumbing นะฮะ อ่านพี่อ่านผิดขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ อ่านดูเลยครับ เวลาเราไปค้น sink นะฮะพวกที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บชิ้นส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละได้ดีขึ้นนะครับอืม <laughs> ลืมอยู่ดีๆ พี่ก็ลืมเฉยนะฮะแม่เป็นบทเปล่าๆนี่นาไม่มีแบบที่คราฟของอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประจนภัยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็คงจะเจอกันเองโหมีที่เผาไฟเยอะจังเลยนี่นะครับแต่ที่ผมขอบคุณเลยคือตัวนี้ครับ Steel Two Part นะฮะไม่พูดมากแล้วละกันนะฮะผ่านไปเลยครับผมมีอะไรอีกไหมเนี่ยอ่าโอ้ยสีสีเราเอามา scrap ย่อยไปเลยก็แล้วกันนะครับโอ้โหไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะฮะนี่เป็นโบสถ์เปล่าๆโล่งๆลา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 อืมขยะไม่เก็บเก็บไม่ได้แล้วข้างบนเราไม่มีอะไรแล้วนะฮะ สงสัยเราต้องเดินทางถอยกลับแล้วครับย้อนยุคกันไปเลยนะฮะไปหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นดีกว่าครับหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านที่เราผ่านมานะฮะอาจจะมี โต๊ะคราฟก็เป็นได้นะครับส่วนหลุมฝังศพพี่คนคนเฮ้ยเราถ้าจำไม่ผิดเรา อ่านหนังสือไอ้ตัวนี้มาแล้วนี่นา หนังสืออ่าอาจจะเจอของดีถ้าเกิดคุณไปรื้อหลุมศพนะฮะตั้งชื่อหนังสือได้จ้าบมาก เป็นชื่อหนังสือว่าอาจจะเจอของดีเมื่อคุณรื้อค้นหลุมศพนะฮะ ย้ำทำไมสองรอบเพ่ อ้าวครับเก็บไปเลยนะครับอาจจะเจอพวกเงินทองก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งครับผมขี้เกียจขุดนะผมข้ามไปเลยนะครับอย่ามาทวงนะครับว่าพี่ขุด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 เดี๋ยวนี้ขุดมันไม่ลุกอย่าครับเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะฮะผมยังไม่ไม่ไม่ขุดตอนนี้ยังไม่เอานะฮะ scrap ไปอันไหนไม่จำเป็นผมแค่ดูในหลุมที่มัน มันมันโชว์มาให้เราได้แบบล่อแล้วนะครับแบบว่าเฮ้ยรื้อเหอะนะฮะแค่นั้นพอครับ โอเคหมดหรือยัง หมดหรือยังหมดหรืออ่ะหมดแล้วหมดหมดเกลี้ยงเกลี้ยงแล้วครับไม่มีแล้วโอเคผ่านครับ เฮ้ยเราจะสำรวจที่ไหนได้บ้างเนี่ยเราตรงไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะฮะเผื่ออาจจะมีบ้านอีกสักหลังหนึ่งนะครับสี่โมงเย็นแล้วด้วยครับ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใน วันพรุ่งนี้เราไปร้านหนังสือไปเลยก็แล้วกันนะแต่ มันต้อง craft ให้ได้อะผมอยาก craft จริงๆนี่ครับโอ้ยสปริงมาแล้วนะฮะ อาหารขอไข่ไก่กันแล้วกันอีกฟองหนึ่งอ๋ออร่อยโอ้ยลูกดอกก็มาเต็มไฟหน้ารถเอาเก็บไว้ครับ craft lantern นะฮะ คือบ้านของเราจะต้องสว่างโชติช่วงชัชวาลนะครับกล่องของก็เล็กๆโอ้ยตรงนี้มีกล่องของทั้งสี่ใบเนี่ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ให้ lockpick มาเยอะมากครับตอนนี้เก็บตุนอยู่ในตัวสามสิบอันแล้วอันนี้เอาไปขายได้เว้ยเอาไปขายได้เราเอาไข่เก็บไข่เราเรามีไข่อยู่สองฟองติดตัวแล้วเราเอาทิ้งไปก็ได้มันก็สำคัญเหรอ <coughs> ใจเย็นใจเย็นครับเรา craft อันนี้ก่อนนะฮะนี่ craft ตัวนี้ก่อน duct tape เอออึ๊บเก็บมาเลยครับรีบเก็บครับช่องของมันเต็มไวครับเนื้อเน่าเอาทิ้งไปก่อนฆ่าซอมบี้ก็น่าจะได้ผมอยากให้ระบบ ซอมบี้ที่ตายแล้วเนี่ยฟาร์มเลือดเนื้อเชื้อไขเข้ามาได้เนี่ยอยากให้ระบบนี้กลับมาครับจะดีมากเราจะได้เนื้อมาเยอะมากเลยนะฮะมาอีกคันหนึ่งครับประแจระดับกากครับ จากเท่าที่ดูนะฮะตอนแรกเราเนี่ยจะได้พวกของจากการฟาร์มบ้านน้อยมากครับแล้วก็ปืนเนี่ยแทบจะไม่มีแต่ช่วงหลังๆมาครับผมรู้สึกว่าเราสามารถที่จะเจออาวุธได้เยอะขึ้นนะครับแต่ระดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่ายังมีใช้ดีกว่าที่จะไม่มีใช้เนาะอืมมันก็ยังดีครับดีที่มีใช้นั่นเองนะฮะผมจะต้องหาพวกโอ้ my god นั่น นั่นซากศพหรือตัวเป็นๆแต่ผมว่าน่าจะเป็นซากศพนะครับ ข้างหน้าเราไม่อดฮ่าฮ่าอันนั้นตัวเป็นๆเลยครับผมไม่ใช่ซากศพแล้วครับคานได้อย่างนี้นะฮะขอลายเซ็นหน่อยครับเจอตัวจริงเป็นครั้งแรกอืมมีคานคานแม่เจ้าอุตส่าห์ยื่นไม้ อุตส่าห์เจอ ไก่เยอะเหลือเกินนะฮะอุตส่าห์ยื่นปากกาให้เซ็นลายเซ็นเนี่ยนี่ปากกาผมนั่นน่ะที่ผมถืออยู่ไม่ใช่ไม้ตียุงจริงๆนะฮะมันเป็นปากกาด้ามยาวนะครับปากกายักษ์ใครเคยใครเคยซื้อมาใช้บ้างผมเคยซื้อมาอยู่นะครับมันจะเป็นปากกาด้ามใหญ่ๆครับขายอยู่ตาม งานงานอะไรอะงานงานเกษตรแฟร์หรืองานอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีอยู่นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยกันแล้วกันนะฮะคือใครเคยซื้อก็บอกกันมาได้นะครับทักกันมาได้นะฮะผมไม่เคยซื้อคนหนึ่งนะครับไม่เจออะไรแล้วอะตรงนี้อ่ะสงสัยกลับไปที่หมู่บ้านนี้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราเอา ไอ้นี่อีนี่ครับเอาไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับมันจะเจออยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเห็นไหมฮะมันมีปลั๊กไฟมันมีอาหัวเทียนบอร์ดมันมีเครื่องยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็อยู่ในบ้านเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับนี่ผมมาทำอะไรเนี่ย มาจะมาอัพไม้ตียุงเดี๋ยวก่อนนะบ้านคุณเจนบ้านคุณเจนไอ โต๊ะคราฟใช้ได้ไหมเหมือนใช้ได้อยู่นะ มีความรู้สึกว่าใช้ได้แน่กล่องของมีเยอะนะเราอะหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์คือที่ทิ้งถังขยะเหรอหรือยังไงงง โอ้โห เอ้ยหน้าโบสถ์ของเยอะมาก <laughs> กล่องอโนเนะเยอะมากเลยครับโอ้ยแต่ที่ชอบก็คือสัตว์ที่เป็นมิตรพวกกวางพวกไก่ก็เกิดเยอะครับดีฮะผมประทับใจมากครับดีแล้วเอาเอาพวกสิงสาราสัตว์ที่มันดุร้ายไปเกิดกลางคืนแล้วก็เอาสิงสาราสัตว์ที่มันแบบใจดีเป็นมิตรมีเมตตาอยู่กลางวัน แม่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่กันแบบได้ง่ายขึ้น นี่ตอนใหม่ๆนี้คือพวกสัตว์นี่แทบไม่มีเลยนะครับพวกกวางพวกหมูหมากาไก่อะไรอย่างนี้นะฮะคือจะล่าเนื้อเพื่อเอามากินเอามาทำอาหารนี่ยากมากนะครับ เอาละตอนนี้เราบ้านหลังนี้เราน่าจะเข้าไปฟาร์มได้อยู่นะครับเอาไม้ตียุงไปไม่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 เอานี้บ้างครับเปลี่ยนอาวุธบ้าง ของเขาดีนะครับปืนไทยประดิษฐ์ระดับหกนะครับถ้าไม่ดีก็ไม่เอามาใช้หรอกนะฮะอ่ะมา ฟาร์มกันสักเล็กน้อย อ่า ได้ครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ผมว่าพอแล้วครับ น่าจะถึงครับ น่าจะถึงครับ นี่ฟาร์มเลยครับ มา ได้ถึงไหมถึงไหม ถึงแล้วครับ สิบ อันครับ พอครับ ผมกลับครับ แค่นี้แหละ มาเอาแค่นี้ คุณเจน คุณเจนมีโต๊ะ craft ที่ใช้ได้ไหม เหมือนผมจะเห็นอยู่ แต่ใช้ไม่ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า อยากเจอ อยากเจอบ้านที่มีโต๊ะ craft ที่ใช้ได้ อ่า นั้นโต๊ะ เอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคุณเจน คุณเจนปลูกอะไรเนี่ย บลูเบอร์รี่ทำไมมันเป็นสีขาว อ๋อ อย่าบอกนะว่า อันนี้คือ bug ที่ว่าเหรอครับ ที่บอกว่า อ่า เขาบอกว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เปลี่ยน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เริ่มเล่นใหม่เนี่ย อาจจะเจอจุดที่มันน่าสนใจนะครับ หรือว่า เอ็กซ์ พี หาย หรือว่าอะไรสักอย่าง อย่าบอกนะว่าอันนี้คือสิ่งนั้นที่เขาเตือนเรามา ว่าคุณจะอาจจะเจอ น่าสนใจจริงๆครับ โอ้โห เป็นเงินเป็นทองกันเลยทีเดียวครับ ใสปิ๊งเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นได้เนาะ เราไม่คิดมากนะ ท่านผู้ชมคิดมากไหม คิดมาก เดี๋ยวผมเล่นใหม่กันแล้วกันนะฮะ อาจจะเจออะไรดีกว่าก็เป็นได้ไงนะครับ เอ๊ะ เข้ามาบ้าน นี่ก็ไม่ได้ครับ คุณเจน คุณเจนใจร้ายมากครับ ผมเก็บของแล้วผมจะจบคลิปแล้วเนี่ย โอ้ยตายสิ level up หนึ่งเลเวลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลงที่ อ่าฮะ ตัวนี้ก็แล้วกันนะฮะ Header นะครับ ในการลอบฆ่าของเรานะครับ เป็นระดับ สี่ แล้วนะฮะ สุดท้ายคือระดับ ห้า เราต้องอัพ AGI ให้ได้เลเวล สิบ ครับ ซึ่งใช้ประมาณสัก แปด point นะครับ แปด point รวมกับสิ่งที่เราจะอัพด้วยนะครับ อีก สาม ตัวก็คือธนู หนึ่ง point ตัวนี้ หนึ่ง point แล้วก็อันนี้ หนึ่ง point ก็เป็น สิบเอ็ด point นั่นเอง สิบเอ็ด เลเวล จัดไปฮะ รัวๆครับ สบายมากครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ เชื่อผมนะฮะ คุณเจนผมขอขายหนังสือสักเล่มหนึ่งนะฮะ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งไม่ได้อ่านแล้วคุณเจนเอาไปอ่านนะ
Another stranger in need?
ผมอยากไปอยู่ในอ้อม
I've got what you're looking for.
แขนคุณเจนอ่านหนังสือมากเลยนะ เอาขายไปเลยครับข้างหลังคุณเจน
Thank you so much. Hey, come again.
คุณเจน ผมผมอยากรู้ว่าผมจะทำยังไง ผมจะจะคุยกับกล่องด้านหลังคุณเจนได้ ผมอยากรู้มากเลย หรือว่าผมจะต้องแอบเข้าไปทางด้านนี้ ปิดผ้าม่านเหรอ ปิดม่านเหรอ เฮ้ย ม่านเหรอครับ ไอ้เฮ้ย คุณเจน คุณเจนไม่น่าปิดม่านนะ เปิดม่านบ้างเถอะ <laughs> บ้านหลังแถวๆนี้เขามีไหม หลังที่มันมีโต๊ะคราฟ ที่จริงมันจะมีร้านค้าอยู่บางร้านนะที่ข้างในมันจะมีโต๊ะคราฟอยู่นะฮะ ไปดูกันเล็กน้อยกันแล้วกันก่อนที่จะจบคลิป เพราะตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องลากันไปนะครับ ผมจะต้องอ้อยทำภารกิจนะครับ อัพไม้ตียุงให้ได้เลย มันดูดีมาก ในเวอร์ชันนี้อาจจะมาเน้นที่ไม้ตียุงก็เป็นได้ เสียงมันเพราะมากอ่ะ มันแบบหยุงอะไรอย่างเงี้ยแบบตีแบบมันสะใจดีฮะ ไม้ตียุงเวอร์ชันนี้ ไหนมีอะไรอีกไหม มันจะต้องเป็นร้านค้าที่แบบดูแล้วมีเครื่องมือกลไกขายอ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่ สภาพมันเละมากเลย ตึกนี้ก็ไม่น่ามี ไม่มีครับ ตรงนี้ไม่มีเด็ดขาดเลยครับผม อันนี้เนี่ย Nevergence โอ้โห คิมเบอรี่นะครับ คือมีชื่อ map บอกเราด้วยนะครับ พร้อมจับคิมเบอรี่นะครับ คืออะไรครับ ไม่ทราบได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจกันแล้วกัน แต่มันเป็นตึกใหญ่พอสมควรนั้นก็บ้านหลังใหญ่นะเนี่ย โอเค น่าจะพอก่อนนะครับ พอสังเขปนะฮะ หอมปากหอมคอกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวใน part หน้าเราจะมา ตามหานะฮะ จุดที่มีนะครับผม โต๊ะ craft นะครับ เพื่อที่จะ craft พร้อมกับไปหาหนังสืออ่านซะนะนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สุขสันต์นะฮะในวันหยุดยาวครับ สุขสันต์วันพ่อด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ